สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าอาสองแปดเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บัลเลตเก็บอันไม่ยิงคนแปรนะครับผมนะก็ทุนเปียดเพลินเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจัด spin ไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จัด spin ที่ห้าพันก็ ลุยครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับเนาะแล้วก็คนนอนยังไม่ทันเตือนนะครับผมนะมื้อนี้ก็มาไว้เนี่ยเนาะครับเนาะแล้วแต่อารมณ์นะครับ ไว้ combo แรกมาแล้วนะครับผมนะ ก็เกมอันไม่ยิงคนแปรนะครับผมนะก็บอกได้เลยนะครับเนาะก็ ถ้ามันแตกมันก็แตกใจหายนะครับผมนะถ้าเกียร์ก็เกียร์ใจหายนะครับเนาะประมาณนั้นแหละนะครับผม ตอนนี้จัด spin ไปหาพันก็ได้คืนมาสามร้อยยี่สิบอยู่เลยนะครับผมนะโอ้ยเบิ่งแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> น้ำตาจะไหลอีหลีเด้อพี่น้องเลย เอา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  เอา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 มันก็เปลี่ยนแนวนี้เนาะบาทที่นี่เนาะเอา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  <coughs> เอ๋มเขียงครับผมโอ้ยเอาเลยก็ใส่เนี้ยบางเลยก็เอ๋มเขียงครับผม เอาเลยก็ใส่เด้โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเลย เปิดแรกก็แหกหมานเลยนะครับผมนะก็เกลือไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะโอ้จบพันสี่ป่ะนี่แม่ มาสงสัยมันชอบความรุนแรงนะครับยำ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 มากดเอาเองนะครับผมนะ อืมไปคือชาติเน้นครับผมช้าช้าเน้นเน้นนะครับผมนะไปเรื่อยๆครับผม สวย แตกนอกก็ได้วะมา สวย เยี่ยม <laughs> เอาแล้วไง scatter สองตัวโอ้โหบมีรุ่นอย่างเละนะครับผมสวยงามครับผม พี่ตาบะ โอ้ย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 ไก่เบิดดากแล้วเด้อพี่น้องเด้อทุนแปดพันนะครับผมนะ เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนนะครับผมนะเข่าโบนัสเบสสี่ร้อยแล้วครับเนาะมามาเบิ่งกันนะครับผม โอ้เปิดมาแรกก็แหกมันเลย สวยเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะ มีต่อเอ๋มเขียงครับผมสวยมีต่อวะมีต่อเอ๋มเขียงครับผมสองหมื่นสามบางเดียวพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมบอกแล้วมันชอบความรุนแรงเนาะครับเนาะกับซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับผมนะ ตอนนี้ก็แตกมาสองหมื่นหกแล้วครับผม เอาบอกแล้วนะครับผมนะมันแหกมันเนาะครับเนาะ อืมสวย สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับบาทที่เหนียว เออเขียงครับผม เอาไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ยังเหลือสปินอีกเนาะครับเนาะ คูณสิบสองร้อยอยู่แล้วนะครับผมนะ สิได้ใส่บอเท่านั้นแล้วนะครับผม โอ้ยเอฟเขียนกับผมสามพันแปดพี่น้องสวย เอฟเขียนกับผมมีต่อนะครับผมนะจังหวะนี้ก็เอฟเขียนกับผมสกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับผมเอามาอีกแล้วครับผมบางนี่ก็รางวัลก้อนตัวเนาะครับเนาะ <laughs> เออบอกแล้วมันชอบความรุนแรงนะครับผมนะอันเป็นยิ่งคนปลานะครับเนาะสวยงามสกิดก็โดนนะครับผม เอาโอเคครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับผมนะก็จบไปที่เท่าไหร่ สามหมื่นเก้านะครับเนาะก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะเอออย่าจื้ออย่าจื้อนะครับผมนะบอกเราจะไม่หยองนะครับเนาะเอาโอเคครับผมก็ทุนเปียดพันนะครับผมนะก็แตกไปสี่หมื่นนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะแตกแล้วก็จะคามุยเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ผมเป็นคนเล่นเกมระยะสั้นนะครับก็ไม่เล่นมันระยะยาวนะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันครับผมป้ายป้ายป้ายคามุย